Congratulations เก่งมากค่ะ EP 1ของเราปังปังปัง
สองคนนี้นะ EP 1นะ
สัมภาษณ์หน่อยความรู้สึก สรุปแล้วเป็นคิวเอกหรือเอกคิววะ
ยังพูดไม่ได้หรือเปล่า
แมลงสาบแมลงสาบ
ลองถามไหมว่าแบบว่าเพื่อนๆวันอื่นเอกคิวหรือคิวเอกทีมไหนบ้าง
ได้พี่
พี่เลทีมไหนเอกคิวหรือคิวเอก
ชีชอนครับ
อุ้ยก็ให้เลือกไง
ไม่ผมเอกคิวครับผม
เอกคิว1คะแนน
เป็นคิวเอกนะครับ
คิวเอก1คะแนนค่ะ
เอกคิวครับ
เอกคิว2-1แล้วค่ะ
ครับ
โอเคค่ะ
ครับผมมานะครับ
เอกคิวหรือคิวเอกติ๊กตอกติ๊กตอก
คิวเอกครับ
เอ้ย
เอกคิวครับเอกคิวครับผม
ยา
เอกคิวครับ
เอกคิวนำแล้วเอกคิวนำแล้ว
เอกคิวครับ
เฮ้ยยังไงนะ
ยูเทคครับผม
เออใช่
ดูจากซีรีส์นะคิวเอกครับ
เฮ้ยยังไงแต่เอกคิวมาเยอะกว่านะยังไง
เอกทิวครับพี่จะถามว่าทำไมมันต้องตอบเอกทิวกับทิวเอกเหมือนกันเนี่ย
วันนี้ตอนนี้เราขึ้นไปเทรนอันดับ5แล้ว
อันดับ5แล้วค่ะคุณค่ะ
ก็
ต้องถามบอลชอนไหมเนี่ย coaching เนี่ยยังไงเอกคิวหรือคิวเอก
เราว่าทิวเอก
เออ
ถ้าดูจากซีรีส์นะทิวเอก
แต่ถ้าชีวิตจริงอ่ะ ไม่รู้
ขอตัวแทนขอบคุณหน่อยไทยเทศญี่ปุ่น มา
ไม่ให้เขาขอ
อ่า
ไม่
เอออันนี้พี่กอบเด่นมาก
ไลฟ์ได้ไลฟ์อยู่
มา ขอบคุณหน่อย
เฮ้ยอย่าร้อง
ก็ในโอกาสที่ซีรีส์ของเราฉายเป็นวันแรกครับ YDestiny EP 1เป็นอะไรครับ
ไม่มันดูพิธีการไป
อ๋อพิธีการเลยเหรอก็ขอบคุณมากครับทุกคนสำหรับการ
ไม่พิธีการแล้ว ยังไงครับหนู
ขอบคุณมากครับที่ติดตามผลงานของพวกเราครับผมแล้วก็อาทิตย์หน้าก็จะเป็นวันอังคารเหมือนเดิมใช่ไหมก็ฝากติดตามด้วยครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ติดตามวันอื่นด้วยนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณไหม
สวัสดีครับผมก็อยากให้ทุกคนช่วยติดตามที่ทำไมพี่แม็กอยู่ มันมีจริงขอบคุณนะครับที่ติดตามกันวันนี้ครับ ก็รับชมตอนต่อไปกันได้ในอาทิตย์หน้าครับ4 ทุ่มทาง AIS Play ครับ
ครับขอบคุณครับ
EP หน้าจะจูบกันอีกไหมอะ EP หน้าจูบไหม
EP หน้าดุเดือดมาก
ดูเดือดคือต่อย action
EP หน้า spoil ก็คือ มีฉีดยาหนึ่ง มีอะไรนะ
วิ่งลูกคู่
วิ่งลู่ มีเป่า
เออสรุปแล้วนี่คือเป็นตอนที่ action หรือว่าเป็นตอนที่เขาแบบ
action action
action นะย้ำอีกรอบหนึ่งนี่คือ
แอค
action นะ
ใช่เป็นหนัง action
นะ
อ่ะให้พี่ Perth ฝากหน่อย
action
ภาษา inter fan พี่จ๊าบอ่ะมาหนึ่งสองสาม
Hey Interfans, thanks for checking out the first episode of YDestiny. Hope you don't forget to tune in next week, same time, every Tuesday from 10 p.m. to midnight, Thai time. See you next week.
เย
จ๊าบ้
เย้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 
สักหนึ่งภาษา ไป
See you next week.
Wow, what do you say? Bonjour tout le monde. <laughs> Bonjour tout le monde.
อย่าฝืนอย่าฝืนอย่าฝืน
Hola. อะไรต่อดีวะ 안녕하세요. 고맙습니다.
ซูชิ
Bye bye.
ทาโกยากิยากิโซบะ
ได้
บ๊ายบาย มา
บ๊ายบายบ๊ายบายขอบคุณทุกคนค่ะ
บ๊ายบาย ขอบคุณมากครับ